สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยถึงความรู้สึกนะครับของเหตุการณ์หรือว่ากฎของทาง Warner Brothers นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะนำ part ปืนหรือว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับปืนออกจากตัวฟิกเกอร์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งไอเหตุการณ์นี้นะครับหรือก็คือเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าการแบนปืนนะครับออกจาก line figure ทุกค่ายนะครับของทาง DC เนี่ยมันก็เป็นผลนะครับมันเริ่มจากการที่ว่าทาง DC มีกฎอยู่กฎหนึ่งออกมานะครับก็คือการที่ว่าทางเขาเนี่ยจะทำการ anti นะครับหรือไม่ให้มีการเผยแพร่ภาพที่เกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนในสื่อเหล่านั้น ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันควบคุมถึงในส่วนของภาพยนตร์ด้วยหรือไม่ แต่ในส่วนของภาพยนตร์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีการใช้ปืนอย่างชัดเจน แต่ในส่วนของของเล่นเนี่ยผมก็งงๆว่าจะรีมูฟปืนออกไปทำไมเนาะเพราะว่าคืออันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับแต่เขาบอกว่าในส่วนของกฎที่ Warner Brothers ตั้งมาเกี่ยวกับเรื่องปืนเนี่ยเขาต้องการตั้งขึ้นมาเพื่อให้ทำการนะครับคือมีการรณรงค์ในประเทศของเขาคือมีการลดเกี่ยวกับเรื่องของปืนลงนะครับก็อาจจะเป็นการช่วยนะครับให้เยาวชนหรือว่าเด็กในประเทศเขาเนี่ยไม่ได้หันมาสนใจปืนมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับหรือให้ลดการใช้ปืนอะไรอย่างนี้ลง ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่สร้างข้อเสียให้กับนักสะสมเรากลับมานะครับเพราะว่าในส่วนของฟิกเกอร์และ ลายต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับทาง DC เนี่ยเรียกได้ว่าจะโดนตัดนะครับในส่วนของเรื่องปืนไปหมดเลย ซึ่งในส่วนของเหตุการณ์นี้นะครับก็เรียกได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็เริ่มมีการก่อตัวขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าหลายค่ายเนี่ยอย่างค่าย Hot Toy Amazing Yamaguchi หรือทางของ เอส เอฟ เนี่ยก็เริ่มมีการ anti นะครับในส่วนของปืนมาแล้ว ซึ่งในส่วนของ Amazing Yamaguchi นะครับก็ได้เริ่มกับตัวของอ่าตัวของ Arkham Knight นะครับซึ่ง Arkham Knight เนี่ยก็เป็นตัวแรกเลยที่ผมเนี่ยอ่าได้มาสังเกตในช่วงหลังนะว่าปืนหายรวมถึงเนี่ยในตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ product ได้ออกมาแล้วนะครับในส่วนของฝั่งต่างประเทศเนี่ยก็เรียกได้ว่า part ปืนเนี่ยหายไปเลยนะครับมีแค่ตัวของมีดและก็ดาบเท่านั้นนะครับที่แถมให้นะครับรวมถึงในส่วนของตัวลายแบทแมนอย่างตัวของโจ๊กเกอร์หรือว่าตัวของ Armor Batman เนี่ยได้มีการรีมูฟปืนออกไปเช่นกัน ก็เลยคิดว่าไอ้กฎนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยขาดทุนหรือเปล่านะครับกับการที่เราไปเป็นนักสะสมของฟิกเกอร์ที่มันมีอุปกรณ์หรือหรือส่วนประกอบของปืนในส่วนของฟิกเกอร์นั้นๆด้วยนะครับที่มันหายไปเนี่ยแล้วบางตัวเนี่ยถ้าไม่มีปืนเนี่ยก็เรียกได้ว่าของแถมมันด้วนไปเลยอย่างตัวของโจ๊กเกอร์เนี่ยที่เป็นตัวที่มีแต่มีดนะครับแต่ปืนเนี่ยมันหายไปเนี่ยผมเลยแบบรู้สึกเหมือนกันว่ามันรู้สึกเอาเปรียบไปหน่อยนะในส่วนของกฎนี้เนี่ยมันเอาเปรียบนักสะสมของฝั่ง DC ไปหน่อยนะครับก็เลยเรียกได้ว่ากฎนี้เนี่ยส่วนตัวผมนะผมมองว่ามันไม่ได้เห็นด้วยนะครับเพราะว่า มันก็ไม่ได้ถูกต้องทีเดียวในเรื่องของปืนนะครับเพราะว่าอ่า ว่าไงดีอะอาวุธปืนผมก็มองว่าเป็นของที่อันตรายนะ แต่ว่ามันอยู่กับการสั่งสอนของทางผู้ใหญ่ด้วยแหละว่าเด็กจะเข้าใจเรื่องปืนยังไงเนาะแต่การที่มาแบนเรื่องของปืนกับฟิกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบทำให้นักสะสมเราเนี่ยซื้อของในราคาที่เรียกว่าราคาเต็มอ่ะแต่ได้ของมาที่ของน้อยกว่านะครับก็เลยคิดว่าไม่โอเคกับกฎนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับคิดว่ายังไงบ้างกับกฎนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วกันแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าหนึ่งคือผมไม่เห็นด้วยแล้วกันกับกฎของการที่จะแบนปืนทุกชนิดในตัวฟิกเกอร์ออกไปหมดนะครับโอเคนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงตามที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนี่ยก็คอมเมนต์มานะครับมาคุยกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับหลังจากที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ